มาจ้ะมื้อนี้ลูกชิ้นปิ้งแต่แซ่บแต่แซ่บแต่ว่ายายปิ้งดำจักหน่อย แต่ก็แซ่บอยู่
เอาไฟมันแห้งนะ
ร้อนร้อนเลยจ้ะนี่
ยายปิ้งสุดฝีมือพุ่นเด่น
ร้อนเลย เบิ่งเตา นั่น ยายคือพนักงานปิ้ง
ยายหน้าดำ
โอ๊ยแดด
มันแดดเนาะ ขนาดอยู่นี่ขนาดแดดนี่นะใส่ใส่เสื้อกันหนาวเลยบ่คือบ้านเฮาเด้อ
อืม มาจ้ะโอ๊ยผึ้ง อืมเอาสองเลย ใส่บัก พริกพร้อม
มันแซ่บน้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแซ่บ อืม
เฮ็ดน้ำจิ้ม สิได้กินขึ้นหม้องนั่ง
อืมแดด ปิ้งย่างกันนอกบ้าน แต่ว่าลมแรงแรง ลมแรงเลย อืม ลมแรงอืมส้มตำมีจิ้งหรีดพร้อม
มึงดีบ้านไป
จิ้งหรีดอะมาแต่เมืองไทย
เอาแม่มึงว่ามันเผลอข้าวเดียวแล้วว่าเผลอดำปีเลย เผลอดำปิดเลย
จิ้งหรีดมาจากเมืองไทย อืม
มันข้าวโพด
แซ่บนัวปลาร้า ปลาร้าก็มาจากเมืองไทย ป้าเพิ่นเฮ็ด แซ่บแซ่บ ข้าวโพดหลายคือจัง
หือ แห้งแห้ง
อืม พริกใส่พร้อม อืม หือ ลืมกระดาษทิชชู่ <laughs> โอ้เผ็ด เผ็ดเนาะ แดดก็ส่อง มีแรง
เอาอีหลาฮ้อนบ่อีหลาเข้าไปในบ้าน